คุณผู้ชมครับวันนี้พิเศษสุดๆเลยครับเพราะว่ารายการ Cine'Pop ของเราครับจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับผู้กำกับและก็นักแสดงนำนะครับจากภาพยนตร์ไทย รักสายมูนะครับที่เรียกได้ว่าทุกคนกำลังรอคอยอยู่ในตอนนี้เลยนะครับขอต้อนรับเลยครับพี่ใหม่ภวัตนะครับโบเมลดาและเจมส์จิรายุครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหต้อนรับเข้าสู่รายการ Cine'Pop ของเราด้วยนะครับ เริ่มแรกเลยฮะพี่ใหม่ครับภาพยนตร์เรื่องนี้ทำไมฮะชื่อเรื่องถึงเป็นอโยธยามหาละลวยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
อืมจริงๆตอนแรกเราก็คิดกันหลายชื่อใช้อะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มาลงที่อโยธยามหาละลวยเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันถูกพูดถึงมนต์คาถา
ครับ
ที่ทำให้รักให้หลง ให้อ่อนระทวยงวยงงเพราะฉะนั้นอ่ะชื่อนี้
อ่า
ทุกคนก็เห็นด้วยทางผู้ใหญ่เขาก็โอเค
เป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าจริงๆหนังมันอยากจะพูดถึงวัยรุ่น เอ่อสมัยอยุธยา
ครับ
เพราะฉะนั้น มันก็จะพูดถึงชีวิตของวัยรุ่นว่าวัยรุ่นเขาใช้ชีวิตทำอะไรกัน
อืม
ตีรันฟันแทงหรือจีบผู้หญิง
อ่า
ด้วยความที่ว่าสมัยก่อน
ครับ
นอกจากจะ เอ่อรบเอ่อต่อสู้กันด้วยด้วยพละกำลังแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งเนี่ยมันต้อง
ในยุคนั้นอ่าอ่าต้องมีเรื่องของอาคมอ่า
ใช้ ใช้คาถากันนิดนึงใช้อาคมกันหน่อยนึงเพื่อให้รักให้หลง
แล้วทำไมเราต้องถึงเลือกช่วงเวลาว่าเป็นเป็นยุคของอยุธยาด้วยครับพี่ใหม่
ชอบ ชอบ
ส่วนตัวอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ชอบส่วนตัวอยู่แล้วกับกับกับยุคกรุงศรีอยุธยาเพราะ
ครับ ครับ
แล้วโดยเฉพาะยุคของสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
รู้สึกว่ายุคนี้มันเป็นยุคเฟื่องฟูยุครุ่งเรืองยุคหรูหราฟู่ฟ้า ยุคสีสันจัดจ้านยุคที่มันอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราอยากจะใส่อะไรเข้าไปมันก็มันก็ได้เราจะดีไซน์ภาพดีไซน์เสื้อผ้าหน้าผมได้อย่างอิสระเพราะฉะนั้นรู้สึกสนุกกับยุค
ครับ
ยุคสมเด็จพระนารายณ์
อืมแล้วทำไมตัวละครหลักหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวละครหลักต้องต้องเป็นชาวญี่ปุ่นพี่ใหม่
อืม อย่างที่บอกว่า
ครับ
เราอยากจะเล่าเรื่องของวัยรุ่น
ครับ
ในยุคของกรุงศรีอยุธยา ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่าเรื่องเอ่อในงานในงานพีเรียดงานก่อนๆของพี่เนี่ย
ครับ
ก็คือเรื่องของต่างชาติ
อ
ด้วยความที่ยุคกรุงศรีอยุธยายุคสมเด็จพระนารายณ์มีต่างชาติเข้ามาเยอะแยะมากมายทั้งไทยจีนแขกฝรั่งเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราจะเล่าหนังวัยรุ่น
ืม ครับ ครับ
เราก็จะดึงเอา character ของ ของไทยจีนแขกฝรั่งนี่แหละมาเล่า
ชาวต่างชาติอ่า แล้วพูดถึงตัวละครหลักแล้วนะฮะเดี๋ยวถามเจมส์จิเลยว่า
ครับ
เรื่องนี้ครับ รับบทเป็นใคร character ยังไงบ้าง
ผมรับบทเป็นเรียวสึครับก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนี่แหละครับแต่ว่าคือใน character ของผมเองเนี่ยจะเป็น character ที่ค่อนข้างเป็นตัวละครที่พยายามหาคำตอบอยู่ตลอดเวลาคือด้วยความที่โตมากับหลวงตาแล้วก็ มันเหมือนกับมีคำถามในใจว่าอ้าวแล้วพ่อล่ะแล้วแม่ล่ะพ่อเสียไปยังไงแล้วก็แม่ไปอยู่ที่ไหนแล้วมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเพื่อที่จะอยากให้ตัวละครตัวเนี้ยเดินทางออกไปหาคำตอบด้วยตัวเอง ซึ่งในการเดินทางเนี้ยก็ มีคำถามที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ก็คือคนนี้แหละครับ
เอาเลยครับ โบครับ รับบทเป็นใคร character เป็นยังไงบ้างฮะ
หนูในเรื่องรับบทเป็นออสร้อยค่ะ ก็จะเป็น นักร้องอยู่ในโรงน้ำชา เขาเรียกว่าโรงน้ำชาใช่ไหมคะพี่ใหม่
โรงชำเรา
นี
อ่าโรงชำเราก็ได้
่
อีที
<laughs> เป็นอีจีในนั้น เป็นนักร้อง แต่ก็จะไม่ได้แบบไปอยู่ใน part ที่จะต้องแบบให้ความสุขของคุณผู้ชายขนาดนั้น
ใช่
จะเป็นแค่แบบ entertain ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ด้วยนิสัยของตัวออซ้อยเองเนี่ยเขา คือเป็นผู้หญิงอโยธยาที่ดูเรียบร้อย ดูเป็นแบบสาวหวาน แต่จริงๆแล้วเรื่องความรู้สึกของตัวออซ้อยเองเนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจน
ครับ
คือถ้าเขาชอบใครหรือว่าเขารู้สึกอะไรกับใครเนี่ยเขาจะบอก เขาจะทำเลย เขาจะไม่ต้องรอให้ถึงแบบ ทำไมต้องรอให้แบบคนที่เราชอบมาชอบเราก่อนอะไรเงี้ย เราชอบเขาก่อนก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรเงี้ย เหมือนทำให้เห็นว่า การเป็นผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ต้องรออะไรเงี้ยค่ะ
อื
สมัยใหม่นิดนึง
ม
ใช่ แต่ก็มี มีเรื่องอาคม มีเรื่องคาถาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดหน่อย
character วัยรุ่นสมัยนี้ในยุคนั้น
ในยุคนั้นอ่าทั้งสองคนต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้
นี่ไง เราก็มีตั้งแต่แบบอ่านบทมีการดีไซน์ตัวละครกันตกลง่
ใช
ว่าสรุปแล้วอยากจะให้มันออกมาเป็นเป็นแบบไหนเพราะว่าในในยุคนั้นน่ะด้วยความที่เมื่อกี้พี่ใหม่บอกว่าเออคือคือตั้งใจให้ art art direction เนี่ยมันมีสีสันฟูฟ้าแล้วก็ในตัวละครรอบข้างทั้งหมดเนี่ยครับหมายถึงว่าตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเพราะฉะนั้น
อืม
character มันก็เลยต้องแบบว่าถูกจัดสรรมาอย่างลงตัวไม่งั้นมันจะดูแบบตีกันไปหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการดีไซน์ตัวละครอย่างของผมก็จะมี บู๊ขึ้นมาแล้วก็บู๊เนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบลูกครึ่งญี่ปุ่นแล้วก็จะมีกลิ่นไอของการบู๊ด้วยดาบที่
ซามูไร
ออกในแนวซามูไรใช่ครับแล้วก็มีการแบบ
อืม
เรื่องของแฟนตาซีเข้ามาน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืมพี่ใหม่ครับทำไมถึงลงตัวมาเป็นสองคนนี้เป็นคู่นี้ฮะ
อื
กับภาพยนตร์เรื่องนี้
ม character เขาเหมาะด้วยหนึ่งอันดับแรกเลยนะ
ครับ
กับสองคืออยากทำงานกับสองคนนี้มาก ยังไม่เคยได้ทำ
<laughs>
ได้ได้ได้ร่วมงานด้วยเพราะฉะนั้น ก็อยากทำงาน พูดเสมอผมพูดเสมอว่าผมผมอยากทำงานกับเจมส์อยากทำงานกับโบ
ครับ
แล้วผมก็สมหวัง
อืม
ได้ทำงาน
เมานิดนึงครับทำงานกับกับเจมส์กับโบเป็นไงบ้างครับ
ตั้งใจมาก เจมส์ตั้งใจมากตั้งใจเกินไป
เกิดเลย
คือ แล้วโบล่ะครับแล้วโบ
บอก
โบก็ตั้งใจที่สุดอ่า ที่ที่สุด คือ อย่างที่อย่างที่เจมบอกของเจมก่อนนะครับอย่างที่เจมบอกว่าตอนแรกก็บอกว่าเจมหนังรักนะหนังรักใสๆเจอฉากบู๊ไปหลายฉาก
ใส
จน คนเลย
แต่โอ้แต่ดูจาก
ๆ
trailer คือต้องบอกว่าแบบฉากบูเยอะมากแล้วเหมือนต้องฟิตร่างกายด้วยใช่ไหมครับของของ
ใช่ครับคือจริงๆ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่ามันคือมันเหมือนกับเป็นวัยรุ่นตีกันนะก็เลยคิดว่ามันคงแบบมีซิดน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปแยกจริงๆแล้วอะในแต่ละในแต่ละ situation น่ะเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่
ก็ดูมหากาพย์กันกันกันแบบทุกวันอะ <laughs> ทุกวัน ก็แบบเออก็ดูโหดดีแต่ว่ามันก็เป็นอีกสีสันหนึ่งเพราะว่าคือมันไม่ใช่แบบการมาบู๊เพื่อแบบหูจริงจังฆ่าฟันอะไรเงี้ยมันเป็นการ
อ่า
บู๊หนีแบบชิงไหวชิงพริบมีแบบการแบบเสกคาถาการแบบ
ใช่
อืม
ถอยห่างอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นการเดินเรื่องที่ที่สนุกครับ
ครับแล้วเจมส์กับโบร่วมงานกับพี่ใหม่เป็นยังไงบ้าง ครั้งแรก
โอ้เป็นผู้กำกับที่ใจดีมากไม่เคยดุนักแสดงเลยดุแต่ทีมงาน กับนักแสดงใจดีมาก คือหนูไม่เคยโดนบ่นไม่เคยโดนว่าเลยค่ะ มีแต่แบบ ลองขายมาสิลองแบบอยากทำอะไรลองขายมาดู จะซื้อไหมอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซื้อค่ะ ขายไปแล้วไม่ค่อยซื้อ แบบขายไม่ค่อยออก
แสดงว่าเราขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง
อาจจะดีเกินไปจนแบบหลุด character ไปเลย แต่เป็นแบบเป็นคนที่ให้คำปรึกษาแล้วเข้าใจง่ายมากๆ
เออ
ครับ
แล้วถามอะไร
อืมแล้วเจมส์กับโบเองร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างครับเมาให้ฟังหน่อย
โบเขาน่ารักอยู่แล้วครับ คือต้องบอกว่าอย่างสมมติว่าตัวออซ้อยอะคือผมว่าคือ character เหมาะกับเขามาก คือด้วยความที่ออซ้อยเป็นคนที่ที่มีเสน่ห์ที่รุนแรงรุนแรงมาก แล้วคือเขาอะ inner ได้ แบบเล่นหูเล่นตา
อ๋อ
แล้วก็แบบว่ามีเสน่ห์ที่แบบสามารถดึงดูดคนทั้งแบบอยุธยาได้เลยอะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเลย
ว้าวไม่น่าใช่โบแล้ว <laughs> ก็พี่พี่เจมส์จิเป็นคนที่แบบทำงานด้วยง่ายมากๆ คือเป็นคนแบบ
ขอโทษครับ
อารมณ์สุนทรีแบบมีเพลงในจิตใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ นั่นแหละค่ะทำงานด้วยง่ายต่อบทด้วยอะไรก็แบบช่วยน้องอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าตัวเองได้บทแล้วแล้วก็ทิ้งคนอื่นเลยอย่างเงี้ยเห็นว่าแบบเราบทมันยากอ่ะก็ช่วยแบบเออตรงนี้สิคำนี้มันควรจะแบบคำนี้หรือเปล่าหรือหรืออเจ้าเองกระไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยแกจะช่วยเพราะแกเคยแบบ เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วเล่นก่อนเราอะเนาะ
แล้วในเรื่องนี้มีเรื่องของคาถาด้วยมีคาถาไหนที่บทไหนที่แบบยากๆบ้างไหมครับที่แบบจำไม่ได้เลย พูดยาก
มันก็มันก็มีค่ะจนจำไม่ได้เลย ตอนนี้หนูก็จำไม่ได้เลย มันยาวอ่ะที่พี่ใหม่ให้มาท่องอ่ะ โบก็จำได้แค่ตรงนั้นอ่ะตอนนี้โบก็จำไม่ได้แล้วใช่มันก็ผ่านมานานแล้วเหมือนกันฮะ
น่าจำได้ตรงนั้น ฮะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เราเตรียมแผนที่จะเข้าโรงนานแล้วนะครับแล้วก็ด้วยด้วยวิกฤตอะไรต่างๆนานาก็เลื่อนมานะฮะตอนนี้ก็พร้อมเข้าโรงแล้วเนาะ วันที่สองธันวานี้นะครับอ่าฮะพูดถึงอีกสองตัวละครนิดหนึ่ง ทองกับขวัญ
เอาตัวเอาตัวขวัญก่อน
ได้ครับ
ตัวขวัญเนี่ยเป็นตัวที่พี่ใหม่ อยากเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เราเราเราสร้างตัวละครนี้มาเพราะเรารู้สึกว่าเราดึงเอา
ครับ
character บางอย่างของ บุคคลในประวัติศาสตร์เข้ามาอยู่ในในตัวขวัญ
อืม
เพื่อให้ดูมีสีสันและมี แข็งแรงขึ้นตัวละครตัวนี้จะแข็งแรงขึ้น
ครับ
เราก็เลยดึงดึง character นั้นมาเพื่อเอามาใช้กับตัวนี้ เขาจะเป็นคู่ปรับของเรียวสึ
ครับ
ที่ชอบผู้หญิงคนเดียวกันนูนก็จะพยายามที่จะจะ เอาไม่เอาสร้อยให้ได้อืมก็จะไม่ยอมเหมือนกันเอ่อส่วนทองเนี่ยมันเหมือนที่หมายรู้สึกว่าคนเรามันมี ความคิดสองด้านเสมอเพราะฉะนั้นตัวละครตัวเนี้ยมันเหมือนกระจกสะท้อนว่าอีกความคิดหนึ่งของเรียวสึ ไม่ดีนะไม่ต้องทำนะอย่าทำนะอีกใจหนึ่งก็อยากทำอีกใจหนึ่งก็อยากทำเลยอ่ามันเป็นมันเป็นกระจกสะท้อนของเรียวสึ
อืม อืมและนี่แหละครับก็คือความน่ารักนะฮะของทางทางนักแสดงด้วยผู้กำกับด้วยแล้วก็ความน่าดูของภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวให้ฝากเลยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกับแฟนๆรายการของเรานิดนึงให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์เลยครับเริ่มที่พี่ใหม่ก่อนก็ได้ครับ
ครับ ครับ ก็อยากฝาก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับหนังรักสายมู อโยธยามหาระลวยรับรองว่าสนุก ได้ ได้ความ ได้ความบันเทิงที่ครบรสแน่นอนครับ
ก็อยากให้ทุกคนค่ะ รักทุกๆตัวละครนะคะ เพราะว่าทุกๆตัวละครคือมีคาถาอาคมให้ทุกคนได้หลงรักกันแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อโยธยามหาละลวยครับผมเป็นหนังรักสายมูที่เป็นพีเรียดที่ผมบอกเลยว่าจะไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนครับเป็นสีสันที่แปลกใหม่แล้วก็มีความสนุกครบรสในทุกๆวินาทีที่ดูแน่นอน ในวันที่สองธันวาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะคิดถึงน้องเจมส์จิน้องโบหรือว่าจะคิดถึงฝีมือกำกับเทพๆนะฮะของพี่ใหม่นะครับก็ไปชมกันได้เลยนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับกับอโยธยามหาละลวยสองธันวาคมนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามคนเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราขอบคุณมากครับขอบคุณครับ